ครับชัดเจนขึ้นมาอีกขั้นแล้วนะครับกับการประกาศปลดล็อกดาวน์ระยะที่2นะครับหลังจากมีการกำหนดนะครับกรอบกิจการ 15 กิจการด้วยกันนะครับที่น่าจะกลับมาเปิดดำเนินการได้ตามปกติ รอที่ประชุมใหญ่ศูนย์โควิดนะครับเคาะอย่างเป็นทางการวันศุกร์นี้ 15 พฤษภาคม และจะมีผลทันทีนะครับในวันอาทิตย์คือวันที่ 17 พฤษภาคม ฟังแบบนี้แล้วน่าจะเป็นข่าวดีนะครับสำหรับในมุมของเศรษฐกิจ หลังจากที่ภาคธุรกิจต่างๆ นั้นจะกลับมาเปิดให้อีกครั้ง แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับว่าหลังจากปลดล็อกดาวน์แล้วการ์ดเรายังคงต้องตั้งไว้อยู่นะฮะยังคงต้องตั้งมือตั้งรับต่างๆนะครับป้องกันการระบาดระลอกที่2นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลานั่นเองฮะ
ระยะแรกมีการผ่อนปรน ในเรื่องกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะครับการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มในภัตตาคารสวนอาหารขนมไอศครีม นะครับและในอาคารสำนักงาน
ครับ
ระยะที่สองที่จะเปิด มันมีอะไรคุณไอซ์
เขาบอกว่าแบ่งเป็น 3 กลุ่มหลักๆด้วยกันนะครับที่จะมีการเปิดนะครับกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกิจการนะครับที่เกี่ยวข้องกับด้านเศรษฐกิจการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างที่พี่โอบอกเมื่อกี้เนี่ยคือกลุ่มนี้แหละนะ จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มนะครับในภัตตาคารสวนอาหารศูนย์อาหารโรงอาหารร้านอาหารรวมถึงร้านเครื่องดื่มร้านขนมหวานไอศครีมในอาคาร
ครับ
อืม
สำนักงานเนี่ยเดี๋ยวน่าจะกลับมาเปิดได้
อ๋อนี่เปิดในอาคารสำนักงานได้
ใช่ในอาคารสำนักงานนะร้านกาแฟต่างๆเนี่ยกลับมาเปิดได้หมดแล้ว
นั่งห่างกันอยู่ไหม
ยังต้องนั่งห่างกันอยู่
มีมาตรการต้องมีมาตรการอยู่เออ
ใช่มาตรการเนี่ยเขาบอกมาตรการทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
ครับ
คุณเข้าใช้บริการนะครับยังต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ นั่งห่างกันยังติดกันไม่ได้ ยังต้องเว้นระยะห่างทางสังคม
อืม
หนึ่งโต๊ะหนึ่งคนหรือเปล่า
อยากให้เป็นแบบนั้นพี่โอ
นี่ไปร้านอาหารบางคนเขาแม่ไปกับลูกพ่อไปกับลูกจับลูกกับพ่อไปนั่งคนละโต๊ะ ป๊าดโธ่ไอ้ข้าราชการไอ้ข้าราชเกินอ่ะ ผมว่าข้าราชเกินแล้ว
คือ
ก็ยังไงยังไงเสร็จแล้วพ่อกับลูกเขาก็ขับรถกันไปอยู่ดี
คือมาด้วย
ดิฉันกำลัง
แล้ว
กันตั้งแต่นั่งรถ
จะบอก
พอไปร้านอาหาร
มาแล้วอะ
ดิฉันกำลังจะบอกว่ามันใช่ถูกต้องนั่งรถไปคันเดียวกันแต่พอถึงปุ๊บแยกกันนั่งพอกินเสร็จก็รวมกันแล้วก็นั่งรถ
มันจับแยก
รวมกันเหมือนเดิม
คันเดียวกันกลับบ้านมันประหลาดไงมันตลก
นี่ มีตลกอีกวันก่อน
ครับ
ผมไป ออกกำลังกาย ที่ลุงตู่ชอบไปเป็นประจำ <laughs> ปรากฏว่าผมไปปุ๊บลงปุ๊บเขาเอาเขาเรียกอะไรน้ำยาทำความสะอาด
อ่า
ฆ่าเชื้อ
อืมอืม
ครับ
เสร็จเดินเข้าไปปุ๊บแตะตึ้ง
อ่า
ดูอุณหภูมิ
ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
อืม
เกินไปหน่อยหนึ่ง ถอยกลับไปนั่งใหม่รอแตะตึ๊บโอเคผ่
ผ่าน
ผ่าน
านเสร็จกลับไปจะกินข้าวเอ้าต้องนั่งคนละโต๊ะ
อ่า
นะผมก็เห็นหลายๆโต๊ะก็นั่งกันอย่างนั้นโอเคไม่เป็นไร
ค่ะ โอเคค่ะ
โต๊ะละคน
นะ ปรากฏว่าพอขากลับหลังจากออกกำลังกายเสร็จ
อืม
ไอ้คนที่แยกกันคนละโต๊ะทั้งหมดอ่ะ
มันรวมกัน <laughs> มีประโยชน์มาก
มันมารวมกันขึ้นรถตู้กันหนึ่งคัน มันจะมีประโยชน์ประการใด
นี่ไงอะพี่โอมันคือมาตรการไทยแบบไทย social distancing แบบไทยสไตล์
อืม
เออแบบนี้แหละ
ตลกมากแล้ววันก่อนผมไปทานกาแฟอีก
เออ
ครับ
ไปทานแถวแถวเนี่ยแถวแถวไอ้ใจกลางเมืองเนี่ย
อืม
พ่อแม่ลูกขับรถไปหนึ่งคัน
อ่า อ่า
เข้าไปปุ๊บไปกินไอศกรีม <laughs> ไปกินกาแฟแล้วมีของขบเคี้ยว
นั่ง นั่งแยกคนละโต๊ะ
ปรากฏว่า
นั่งแยกไหมพี่โอ
เจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้เนื่องจากกรมอนามัยมาบอกว่าต้องนั่งกันคนละโต๊ะ
เออแยกกันหมด
พ่อแม่ลูกนั่งกันคนละโต๊ะเสร็จแล้วทานเสร็จต้องทานภายใน1 ชั่วโมง
ให้เสร็จเรียบร้อย
อ่า
แล้วต้องกลับ
เหรอ
ห้ามนั่งแช่
อ๋อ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 
ห้ามนั่งแช่
ครับ
คนเหล่านี้ผมก็นั่งคุยคุยเสร็จคนเหล่านี้กลับนั่งรถคันเดียวกัน
เออ
สนุกดี
อะล่ะไม่เป็นไรก็เป็น new normal แบบไทยใช่ค่ะ
มันก็ เป็นแนวปฏิบัติน่ะ New Normal แบบไทยแต่เขาบอกว่า New Normal แบบไทยเนี่ยสื่อต่างชาติเนี่ยเอาไปนำเสนอข่าวแล้วเขาก็ยกย่องเหมือนกันนะเขาบอกว่าดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
อ่ะ ทุ
อ่าอ่าอ่า
เออ
กอ้าวแล้วมีกิจการอะไรอีก
อ่าอ่า มีอะไรอีกมีอะไร
ห้างมาแล้วนะ
ห้างไปแล้ว
ห้างเนี่ยรอบนี้น่าจะมาแน่ๆพี่โอห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า
ค่ะ
community mall เปิดแน่ๆนะครับแต่ก็มีกิจกรรมบางกิจกรรมที่อยู่ในห้างแต่ยังไม่เปิดนะดูหนังดูหนังยังเปิดไม่ได้โอ้ยคนเยอะไงโรงหนังฟิตเนสโบลิ่งสวนสนุกนะครับสวนน้ำศูนย์ประชุมในห้างศูนย์พระเครื่องสนามพระพระบูชาเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่คนน่ะไปรวมตัวกันเยอะ
เช่น โรงหนัง โรงหนัง อ๋อ
อันนี้ยังไม่เปิดยังไม่เปิดแต่
เอาแล้วไอ้ร้านเสริมสวยของคุณวิลาสินีล่ะ
นี่ไงคุณฟางมาแล้ว
ทำได้ไหม
<laughs> ร้านเสริมสวยมาแล้วนะฮะร้านตัดผมคือจริงๆแล้วร้านตัดผมตอนนี้เนี่ยคือเปิดแล้วนะ
ระยะแรกแต่ว่าเขาให้แค่เฉพาะสระ
ระยะแรก สะ
ตัดใด
3 อย่างเท่านั้น
โอ้
สามอย่างดิฉันจำแม่น
แม่น
<laughs> สระตัดใดเท่านั้น
เธอแม่นมากจำแม่นเลย
ดิฉันต้องการอย่างอื่นแล้วตอนนี้เปิดเพิ่มใช่ไหมคุณไอซ์
เปิดคุณฟางก็ทำอย่างอื่นไปย้อมผมทำทรีทเมนต์เนี่ยได้
อบ
ค่ะ
แต่คือจำกัดเวลาคุณฟางห้ามเกิน2 ชั่วโมง
ไม่เป็นไรดิฉันไม่เกิน
ร้านทำเล็บได้ไหม
<laughs> ดิฉันไม่เกิน
ทำได้ฮะแต่ห้ามเกิน2ชั่วโมงเหมือนกัน
โอ้ทำเล็บได้ด้วย
ห้ามเกิน 2 ชั่วโมงอ้าวเธอคง
ใช่ครับแล้วก็ร้านค้าปลีกต่างๆนี่คือกลุ่มแรกเดี๋ยวพาไปดูกลุ่มที่2นะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
กิจกรรมมาออกกำลังกายกันบ้างออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะครับคลินิกเสริมความงามคุมน้ำหนักนะครับคลินิกรักษาผิวพรรณกลุ่มนี้เปิดเหมือนกัน
เย้เปิดแล้ว
<laughs> ไปหาหมอผมก็อยากไปหาหมอรักษาสิวเหมือนกันช่วงนี้เปิด
เออ
ประเภทดูดไขมันเนี่ยได้
แล้ว ได้พี่โอ
ได้แล้วด้วยเหรอ
เปิดเดี๋ยว
อ๋อ
ควบคุมน้ำหนัก
รอเคาะอันนี้เป็นข้อเสนอออกมา
แต่มันต้องมีมาตรการนะ
ใช่ครับ
พิพิธภัณฑ์แกลเลอรี่นี่ได้ไหม
ได้ฮะแต่เขาบอกว่าอย่างห้องสมุดเนี่ยสาธารณะนี่คือจำกัดคนเข้านะ เข้าไปทีละคน
โอ้
เดี๋ยว
อย่างห้องสมุดของกทมแบบเนี้ย
ไม่เป็นรายคนหรือว่าจำกัดต่อตารางเมตรไหมคือจำกัดต่อตารางเมตร
นี่ คุณจะบื้อไปแค่ไหนห้องสมุดมันคือศูนย์องค์ความรู้ของคนนะคุณไปห้ามคนออกความรู้ ห้ามศึกษาหาความรู้ในห้องสมุดได้ไงตอนนี้มันเป็นเรื่องบันเทิง
มันน่าจะเป็นอย่างนี้พี่โอ
เขาต้องไปหาปัญญามาเป็นอาวุธ
ไม่มันน่าจะเป็นว่าพื้นที่ต่อตารางเมตรต่อพื้นที่ว่าเข้าได้กี่คนนะ
ต่อพื้นที่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อย่าลืมนะร้านขายหนังสือด้วยนะลุง
คงไม่ใช่ก็เป็นรายคน
ผมทวงนะร้านขายหนังสือไม่งั้นผมทำสื่อไม่มีคนอ่านผมให้เขาไปซื้อหนังสือบ้างก็จะได้ไปอ่านคลายเครียดกันที่บ้าน
เออใช่ใช่ใช่ จริงจริงจริงนะคะอ่ะสนามกีฬาเออค่ะ
สนามกีฬามาแล้วเช่นกันนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเฟสแรกพวกกีฬากลางแจ้งฟุตบอลบาสเกตบอลที่ต้องเล่นเป็นทีมเนี่ยคือยัง
อืม
ไม่อนุญาตนะแต่รอบนี้เนี่ยน่าจะได้แล้ว
อนุญาตแล้ว
นี่พูดเรื่องนี้แล้วเอาซะหน่อยได้ปะ
ค่ะเอาเลย
รอบแรกนะ
อืม
ผมเนี่ยเล่นกอล์ฟ ออกกำลังกายเล่นกอล์ฟ
ครับ
อืมอืม
สนามอื่นเขาห้ามหมดเลยให้4 คนแคดดี้อยู่ข้างหลังห้ามยุ่ง
อืม อืม อืม
สนามกอล์ฟทบให้6คน
ให้มากสุดเลยเหรอ
<laughs> โอ้โหเนี่ยไม่กล้าไปไม่ถูกเลยอ่ะ
อ้าวจริงๆทำไมมันเหนือกว่าคนอื่นล่ะ ทหารก็ต้องเหมือนกับคนอื่นสิครับ
สี่คนเท่ากันใช่ไหม
4 คนก็ต้อง4คนเท่ากัน
เออ
อย่าไปทำให้มันเกิดความเหลื่อมล้ำและคนมันตั้งคำถามผมไม่ได้รังเกียจรังงอนผมก็ชอบละ6คนนะสนุกออก
อ่ากวนใหญ่
ครับ
แต่ที่อื่นเขา4คน
กวนใหญ่ อืม
รัฐก็เป็นคนดูแลนายกลุงตู่ก็ดูแลแต่ทหารทำไมได้6คน
อืม
อืม
ครับ
ดูสิให้เขาด่ากันอีกแล้วก็ไม่ได้เขาด่าทบนะที่ผมพูดเนี่ย
อืม
เขาด่าใคร
เขาด่าลุงตู่นู่น
เขาด่าไหน
เพราะลุงตู่เป็นไอ้ผู้อำนวยการศูนย์สบค
สบค
คือมันกลายเป็นสองมาตรฐานไง
อ่า
เออมันกลายเป็นสองมาตรฐาน
เนี่ยผมว่านะถ้าผมถือไม้เรียวจะไปหวดตีก้นในผอ.ศูนย์กีฬาไอ้กองทัพบกนั่นแหละ
เขาไม่ได้คุยกันหรือเปล่าพี่โอว่าได้สี่
ไม่รู้ แล้วทำไมกรมอนามัยหรือว่าใครที่ไปควบคุมทำไมให้ที่เดียวเรา
อืม
นี่เขาเรียกว่าการบังคับใช้อ้าวต่อไป
ฝากไปด้วย
ค่ะ
นวดแผนไทยนวดได้นวดได้
นวดได้ไหม วัดโพเปิดได้แล้วนะ
เปิดได้แต่นวดเฉพาะเท้าอย่างเดียวนะพี่โอนวดตัวยังไม่ได้
นวดหลังไม่ได้
นวดหลังยังไม่ได้ เว้นระยะห่างเหมือนกัน
มันไกลไงเวลาพอคุณนั่งนวดเท้านะคนนวดเท้าก็จะแบบไกลหน่อยเออ
เอามีอะไรอีก
กลุ่มอื่นๆนะครับอันนี้คือการจัดประชุมนะครับอบรมสัมมนาต่างๆเนี่ยคือก็ได้รับอนุญาตในรอบนี้รวมทั้งกองถ่ายด้วยนะเราออกไปถ่ายทำรายการเนี่ยได้แล้วเหมือนกันแต่ก็บอกว่าทีมงานห้ามเกิน5คนนะพี่โอ
แต่ ไม่แต่ไอกองถ่ายมันมีเงื่อนไขนะที่ที่ฉันเห็นออกมาก่อนหน้านี้ประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วอะห้ามถ่ายที่มันเป็นฉากที่แบบอะไรอย่างเงี้ยใกล้ชิดบ้างอะไรบ้าง จริง
นี่ถึงตอนนี้นะ
ก็มีข้อกำหนดอะไรอะ
ครับ
ผมบอกคุณให้นะ ถึงตอนนี้คนที่ไม่มีไข้ คนที่ไม่ป่วย
เออเออ
แสดงว่าผ่านการคัดกรองผ่านการควบคุมผ่านการ จัดการของตัวเองมาปลอด
ครับ
อืม
เชื้อ
อืม
เป็นระยะเวลาร่วม2 เดือน
ค่ะ
ถ้าเขาอยู่ในกลุ่มคนที่เดียวกันแสดงว่าความสุ่มเสี่ยงในชีวิตเขาน้อย
อืม
อืม
ยกเว้นคุณไปเจอคนอื่น
ใช่ใช่
ซึ่งคุณก็ต้องควบคุมตัวเอง
ถูกใช่ค่ะ
ถูกไหม ไอการไปควบคุมบอกว่าห้ามกี่คนกี่คนเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาสามารถ
รักษาระยะห่างได้
รักษาระยะห่าง
เว้นระยะห่าง
ใส่หน้ากากปล่อยเขาไปเถอะ ปล่อยเขาไปเถอะ
อันมาดาน
กลัวไงกลัวไงกลัวเดี๋ยวมันจะกลายเป็น
โอ้ ย
super spreader เหมือ
โอ้ย
ใช
นอย่างของเดิม
อ้าว่ โน่นไปกลัวลงหนังลงภาพยนตร์ลงอะไรนั่นเนี่ย
ใช่ฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการผ่อนปลนไงพี่โอคือ
อ่ะ
ค่ะ
ครับ
เราผ่อนปลนแล้วมีการปลดล็อกก็จริงแต่สิ่งที่ยังคงต้องทำควบคู่กันไปคือเรื่องของสุขภาพอนามัยนะยังคงต้องปฏิบัติเหมือนเดิมและที่สำคัญนะครับการ์ดเนี่ยยังคงต้องตั้งไว้นะถ้าการ์ดตกเมื่อไหร่เนี่ยไวรัสมันโจมตีแน่นอน
อืม อืม
นอกจากนี้นอกจากตั้งการ์ดแล้วบางทีต้องแย็บปล่อยหมัดออกไปด้วยเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือตอนนี้คือการเดินหน้าป้องกันการระบาดรอบที่2คือทางกรมควบคุมโรคนะครับบอกว่ายังคงทำงานเชิงรุกนะครับลงพื้นที่ไปยังชุมชนไปยังพื้นที่เสี่ยงเขาบอกว่าไปตรวจไปสุ่มตรวจนะเขาตั้งเป้าว่า1เดือนเนี่ยประมาณ
เออ
85,000 คนต่อเดือนก่อนอันนี้อย่างไปที่ชุมชนที่คลองเตยนะฮะ
85,000 คนอ่ะ
ใช่ฮะ 85,000 คนเนี่ยคือไปสุ่มตรวจนะครับประชากรที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็จะมีอยู่3กลุ่มหลักๆนะฮะกลุ่มที่มีมารวมตัวกันจำนวนมากแรงงานต่างด้าวนะฮะที่อยู่รวมกันผู้
อ่า
ค่ะ
ต้องขังผู้ถูกกักขังนะครับในสถานที่กักกันตัวต่างๆเนี่ยอันนี้คือกลุ่มแรก
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
อืม
กลุ่มที่2นะครับกลุ่มที่พบปะกับคนจำนวนมากก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นกระเป๋ารถเมล์
อืม อืม
คนขับรถเมล์แล้วก็กลุ่มที่ 3คือคนที่มีโอกาสพบกับผู้ป่วยสูงอายุก็
อืม
ค่ะ
คือบุคลากรทางการแพทย์
อืม
ค่ะสถานที่เสี่ยงที่ฉันบอกเลยตลาดนัดศาสนสถานสถานีขนส่งผู้โดยสารรถไฟฟ้าชุมชนแออัดเป็นต้น
อืม ครับ
ที่สำคัญในซุปเปอร์มาร์เก็ตอันนี้ไม่ได้พูด
อันนี้คือลงสแกนเลยนะ
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะเพราะว่าสารภาพที่เมื่อวานไม่มาเนี่ยเพราะว่าเป็นไข้
ใช่ฮะ ครับ
แล้วก็รอผลตรวจโควิด ก็ปรากฏว่าคือพอเวลาไปถึงที่โรงพยาบาลซักประวัติปุ๊บส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ต
คุณฟางไปมาหรือเปล่า
ไปมาไง
เมื่อวานเราตกใจกันแย่เลยครับเพราะคุณวิลาสินีบอกว่าเธอป่วยครับแล้วเราก็บอกว่าถ้าคุณวิลาสินีป่วยคนเดียวพวกเราคงป่วยทั้งออฟฟิศแน่นอนเลย
เป็นไข้ ดิฉันพบเจอคนบ้าง
โชคดี ภาวนากันสาธุให้เธอปลอดภัยสุดท้ายเธอปลอดภัยจริงๆตอนนี้เขาเตรียมการก็คือลง
เออ
ตรวจในชุมชน
ใช่ครับในพื้นที่
ค่ะ
เฉลี่ยเมื่อกี้
เสี่ยง
85,000 เฉลี่ยต่อ1วันต้องตรวจคนให้ได้
ค่ะ
3,100 ตัวอย่าง
ครับ
โอ้ตรวจเข้ม
เยอะนะ
ไม่
เลยทั่ว
ตรวจ
น้อยนะ
ประเทศ
เข้มใช่เป็นเชิงรุกนะครับเป็นการ
ไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อย
และป้องกันอีกตัวหนึ่งป้องกันเชื้อเดินทางออกมาจากข้างนอกด้วยนะครับ
ทำงานเชิงรุก
ค่ะ
ยังคงการ์ดไม่ตกผมเชื่อหมอทวีสิน
ครับ
อืม
ผมเชื่อหมอลูกจิตผมนี่แหละ
อ่า